เหมียว ไม่ปล่อยแล้ว <laughs> สีขนมันช่วงหลังๆอะตั้งแต่คอลงมามันออกสีเทาเนาะ แต่หัวมันดำเนาะ
ดู ฟัดเลยอ่ะ
ไว
อุ้ยมันเอาทุกที่อะมันไปทุกที่อะ
โดดลงที่นอนนี่ให้มันโดดลงที่นอนนี่
เดี๋ยวดูมันย่ำเท้า ยังมันบอกยังไม่ถึงเวลา นั่น
กัด กัดเลยนี่ใช่ไหมต้นตอสาเหตุนี่ใช่ไหม
ดูมีทับไว้ด้วย
มันเร็วเนาะ
ดูมัน
เอาสูงให้มันยืนเล่นมาดิ แบบยกสูงอ่ะ
มันไม่นั่งอ่ะ เนี่ยนี่ย่ำย่ำย่ำ ที่ยกหนีไม่ทันเพราะว่ามัวมัวมองตัวมันต่างหาก ย่ำเท้าน่ารักขนาดเลยอ่ะ เอาละ
มันไวเลย เอาละเอาละเอาละ นี่ชื่อโอ้ยโอ้ย มันเกี่ยวโดนศอกกันเนี่ย
เลย
เจ็บวะ
แล้วมันชอบมากเลยนะมีมุมมีที่หลบให้มันอ่ะ น่ะเห็นไหมเห็นไหม
เอาละเอาละดูดิดูดิละ เฮ้ยเหยื่ออยู่นั่นเว้ย